ครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับวันนี้มาเที่ยวหาลุงแนบโอ้หมานแต่เช้าเลย เอานกใหม่ขึ้นไหมใช่ไหมลุงหรือนกต่อ
นกใหม่นกใหม่
โอ้เอาขึ้นไหมนี่ <laughs> ใกล้ๆบ้านเลยครับ นี่ครับ นี่ครับนกเก โอ้หลายตัวนะครับ โอ้ไหนลุง มีของดีไหม นี่นะครับ นี่ตัวไหนเนี่ยลุง
ไอ้นกใหม่
นกใหม่ ใช่เฉลยโฮ่ไหมตัวเนี้ย
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เนาะนี่นะครับโอ้หมานแล้ว ต่อเอากลับบ้านเลยนะ
โน้นเสา
<laughs> เข้านานไหมลุงเข้ากันนานไหม
ประมาณ5 นาที
โอ้เรียบร้อยเลย ลุงแนบสวัสดี FC หน่อยครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ นี่เอาหมานแล้ว
แต้มแรกแต้มแรก
เสียงดีไหมลุงตัวเนี้ย
เสียงกลาง
โอ้ นี่นะครับนกใหม่
เสียงใช้ได้
นกฝึกแกเอาฝึกนะครับเดี๋ยว วันนี้มาเที่ยวหาลุงแนบ
เมื่อวานนี้มันก็ได้ตัวหนึ่งเนี่ย
ตัวไหนโอ้เมื่อวานก็ได้
เมื่อวานนี้ก็ได้
กี่ตัวแล้วตัวเนี้ยเฉลยอ่ะ
โอ้หลายตัวแล้ว
โอ้ นี่ครับมีหมานเนาะหมานอยู่เนาะลุงเนาะ
แล้ว
<laughs> วันนี้จะมาดูนก
ไอ้ อ่างก็ได้ตัวหนึ่งเมื่อวานนี้
โอ้ยอ่างที่ว่าจะแบ่ง FC ใช่ไหม
ใช่
โอเควันนี้ลุงแกจะแบ่งนกต่อให้หนึ่งตัวเล่นไม่ทันว่างั้นหลายตัวจัดนะครับดู <laughs> นกเกนะครับ หลายตัวเดี๋ยวรอชมนะครับนี่มาหาแล้วลงรถแกหมานพอดีเลยถ่ายคลิปเลยนะครับ เอาขึ้นอีกไหมเนี่ยลุง เลือกพอแล้ว <laughs>
เดี๋ยวสักหน่อยค่อยเอาขึ้นโน่นเสาไฟต้นโน้น
โอ้ โอ้ มันมีนกเนาะ
มันมีนก
นี่มันเป็นนานะครับตรงนี้
บินไปบินมา
ไม่ได้ออกป่านะครับแต่ต่อเอาฝึกเนาะมันก็มาร่วมแสดงว่ามีหมานอยู่เอาโอเคครับเดี๋ยวรอชมตัวที่แกจะแบ่งนะครับ
ไม่ที่
ว่าไงลุง
ไอ เอาขึ้นแถวนี้ไม่ใช่อะไรหรอกรถนกเขาหลุดกรงมา
โอ้ต่ออนกเขาหลุด
ทีนี้มันมีปอกขาอยู่สองปอก
ได้ยัง
มันไม่เห็นทีเนี่ยมัน
โอ้นี่แกส่องกล้องดูเลยนะครับ
นึกว่ามันจะ
นึกว่าจะเหยียบ
เข้ามา
ไม่เข้าเนาะเดี๋ยวค่อยเพียนเอาเดี๋ยวรอชมตัวอ่างแกว่าจะแบ่งเมื่อวานก็ต่อได้ตัวหนึ่งนะเป็นนกต่อนะครับ เล่นไม่ทันนะลุงเนาะหลายตัว หลายตัว
ก็ เอาไปวันละสองต่อ
สลับกันไปเนาะ
ไอ้นี่เมื่อวานนี้ก็ได้ตัวหนึ่งไอ้อ่างก็เอาตัวหนึ่ง
เอาหมานนะครับลุงแกออกบ่อยนะครับแทบทุกวันเดี๋ยวรอชมครับ
นะ
อ่างนี่ครับเสียงกลางปินใหญ่นะครับ เฉลยได้เยอะยังลุงตัวเนี้ยอยู่กับลุงอ่ะ
ได้ไม่ถึง10มั้ง
อ๋อแต่อยู่กับเขาเยอะแล้ว
แต่อยู่กับตาเบิ้มก็เยอะแล้ว
นกกี่ปีตัวนี้ประมาณ30 ปีเนี่ยเนาะ
ประมาณ 3 ปี 3 ปีกว่า
กำลังเล่น กว่า เอาอ่างต้นนะครับคำสองคำ โอ้ยพวกนั้นนะเอาแล้ว อู้ดูครับ นกฝึกแก มันอยู่ติดกัน
นกฝึก 1 2 3 4
ถ้า FC อยากแบ่งก็แบ่งอยู่เนาะลุงเนาะ
5
มีตัวแบ่งไหมนกฝึกอะหรือเก็บไว้ก่อน
นกฝึกมีตัวแบง
แต่ตัวนี้ก็แบ่งเนาะนกต่อตัวนี้นี่ครับเก่าๆเลย โกโกโก้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ไทยไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับตับแรก เมื่อวานก็ได้ตัวหนึ่งใช่ไหมลุง
ได้ตัวนึงเมื่อวานนี้
ไหนเฉลยมันอยู่ไหนปล่อยแล้ว
นี่ไง
อ๋อนี่ได้
เนี่ยเฉลยมันนะ
เฉลยอ่างเนาะ เสียงดีไหมตัวเนี้ย
เสียงใช้ได้เนี่ย
ใช้ได้นะครับนี่เฉลยโฮก็เป็นต่อแล้วใช่ไหมลุงยังไม่ถึงปีเนาะลุงเนาะนี่ครับที่ผมให้แกไว้ตอนที่เราไปต่อกันได้3ตัววันนั้นนะครับให้แกไว้
ยังมันไม่ถึงปีเนี่ย ใช่ เข้าพเนียดง่ายออกง่าย
ครับมาชมลายกันนะครับนี่นกต่อนะครับ สวยๆเลยเมื่อวานต่อได้ตัวหนึ่งอู้หางทำไมแดงอ๋อมันจุ่มน้ำยาใช่ไหมลุง
น้ำยา
<laughs> โอ้แกเอายาไบโอ B12 ให้กินนะครับดูลายครับดูอู้แน่นตึ๊บนะครับเสียงกลาง ปินปินนะครับ กลางปินใหญ่แต่ฟัง เพราะนะครับนกกุกเดียวนะครับนกอ่าง อ่างต้นคำสองคำถ้านกป่าเข้านี่มีหนุนอ่างบ้างไหมลุง
มีหนุน
หนุนอ่างหรืออุ่นหนุน
อ่างหนุนอ่าง
หนุนอ่างด้วยนะครับเอาต้องลองเอาไปเล่นดูเมื่อวานแกก็ต่อได้ตัวหนึ่ง วงในดีใช่ไหมลุงวงนอกดีวงในดี
วงในใช้ได้อยู่
เอาลุงแกเล่นไม่ หวัดไม่ไหวมันหลายตัวจัดนะลุงเนาะ
โอ้ยเกือบ10 ตัวนกต่อ
เอาโทรหาผมอยู่นะครับไม่ค่อยได้เจอกันก็เลยว่างก็เลยมาแป๊บหนึ่งนี่ครับนิ่งๆเลยครับดูลาย ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า นี่นะครับนิ่งๆปากใหญ่นะครับปากอีกานะครับนกนี่นะครับ ดูลายคอแตกๆคารมเนาะลุงเนาะ
อารมณ์มีอารมณ์
มีหนุ นอ่างด้วย
มีนุนอ่าง
กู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 เลย
ใช่
นี่นะครับถ้านกป่าเข้านี่จะอ่างเยอะกว่านี้นะลุงเนาะ
อ่างเยอะกว่านี้
ในกรง
ถ้านกเข้าอ่ะ
ลุงบอกว่าจดไม่ค่อยคูวันนี้ผมมามันจดคูเลยเนาะมันไม่ทำให้เสียหน้าเนาะอยากโชว์ FC อ้าว FC ท่านไหนสนใจเป็นนกกุกเดียวนะครับลุงแกบอกกุกเดียว เมื่อวานก็ต่อได้1ตัวแต่อยู่กับลุงนี่เป็นมันเป็น10แล้วเนาะเกือบ10แล้วเนาะเกือบ
เกือบถึง10แล้ววะเกือบ10 แล้ววะ
เพราะว่ามันหลายตัวก็สลับกันออกเมื่อวานก็ออกได้ตัวหนึ่งนะครับนี่เฉลยก็อยู่นี่นะตัวนี้ตัวนี้ตัว
นี่เฉลยมันนะ
ไอ้ตัวนู้นลุงตัวนี้ไม่มีนก
นี่ เนี่ยตัวเนี้ย
นี่นะครับ
ลุงตัวไหนต่อมาเสียงไม่ดีลุงก็ปล่อยเมื่อวานนี้ก็ปล่อย
ไม่กินเนาะ
ไม่กินไม่ฆ่า
ชอบเลี้ยง
ชอบเลี้ยง
เลี้ยงต่อไปเนาะนี่ อู้สวยสวยสวยครับ
หัวอาหารนี่ให้กินอย่างดีเลยแหละ
จัดเลยนะครับจัดเลย FC ท่านไหนสนใจนะครับ นกอ่างนะครับคารมมีเกว่ามีหนุนอ่างนกอ่างกุกเดียวนี่ หายากพอสมควรนะครับ ส่วนมากจะเป็น2กุกห้อย2กุกเต็มนะครับ นกอ่างส่วนมากนะครับ ท่านใดถามนกอ่างมานะครับ ก็มีมันอ่างคำสองคำแต่ถ้าขึ้นต้นก็อ่างหลายคำอยู่นกนะยุงนะลุงเนาะประมาณกี่คำถ้าขึ้นต้นถ้ามีนกเข้าอ่ะ
อืม สอง
2-3ขึ้น
สอง ประมาณสองนี่แหละมัน
ไม่เกินนี้ เพราะว่ามันเป็นนกอ่างต้น
นกอ่างต้นมันจะกุ๊ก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 อย่างเงี้ย
โอเคเป็นนกอ่างต้นนะครับ จะมีต้นยกแทบทุกต้นยกเนาะตัวนี้เนาะ
เออ แทบทุกต้นยก
ตาม สถานการณ์ของมันนะครับ แต่มีอ่างแน่นอนละตัวนี้ได้ยินแล้วนะครับ ตัวสวยครับ ทรงปีกกล้วยนะครับ ตัวแดงๆนกแดงนกโทนแดงนะลุงเนาะ
อืม
ปากอีกานะครับ ปากใหญ่มากนะครับ แต่ปลายปากบางๆนะครับ ปากเบาดีไหมลุงเวลาขึ้นต้น
เร็ว
เร็วเนาะ
อืม
ถ้ามีนกนี่ยิ่งเร็ว
ถ้ามีนกได้ยินเสียงมันขัน รีบเอาขึ้นเลยเอาขึ้น
<laughs>
ปุ๊บขันปุ๊บเลยแหละ
เมื่อวานไปต่อตรงไหนมาลุง
หลังราชภัฏ
อ๋อไม่ดิ้นใช่ไหมตัวนี้อยู่ในนี้
ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
อ๋อนกนิ่งๆนะดูหางกันลุงครับ ท่านใดอยากได้นกต่อสวยๆมีอ่างด้วยนกอ่างนะครับ ตัวนี้นกลุงแนบ ไม่ได้เจอกันหลายเดือนแกก็โทรหา
เมื่อวานซืนนี้ก็ได้ตัวนึงไอ้หลิวตันเนี่ย
นะริวตันแกยังไม่แบ่งนะครับ มีตัวนึงเดี๋ยวจีบก่อนนะครับ <laughs> ถ้าแบ่งเดี๋ยวไปออก FC นะลุงเนาะ
อ่า
ตอนนี้แบ่งนกอ่างก่อนนะครับ นกอ่าง เอาท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ผมก็จะไม่ทำคลิปยาวเนาะ นี่นก3 ปีกว่าๆนะครับ อยู่กับเจ้าของเดิมก็หลายสิบแล้วเนาะนกตัวนี้
โอ้ เยอะแล้ว
ใช่นี่
อยู่กับเจ้าของเดิมเขาอ่ะ
โอเคครับสำหรับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้สำหรับวันนี้ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับกับลุงแนบลุงแนบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ